อัวเลี้ยงอีด้วยความรัก อัวยอมลำบากทุกอย่าง ให้อีได้สบาย แล้วทำมาพวกอีไหลทำกับอัวแบบนี้
ช่างพวกอีเถอะนะเฮีย อย่างที่อาโจอีพูดกันแหละ อีมาไกลเกินแล้ว ถ้าอีเห็นว่าพวกเราอะเป็นตัวถ่วงความเจริญ ก็อย่าไปยุ่งกับอีเลยนะเฮีย ถือซะว่า มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องช่วยส่งเสริมพวกอีกันแล้วกันนะ
เลืออกไปก่อน ว่าอยากนอนพักแล้ว
เฮีย เฮียคิดมากนะ เฮียต้องห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ไหนๆก็พูดแล้วนะป้า อัวขอร้องป้าอีกเรื่องเลยแล้วกัน ทีหลังป้าอย่ามาหาอัวที่บ้านนี้อีก สลัดก็ไม่ชอบ ถ้าจะให้ดีอะนะ ป้าก็อย่าไปหาอัวที่ทำงานด้วยแล้วกัน พูดตรงๆนะ อัวอายคนเขาอะ ป้าเห็นใจอัวหน่อยเถอะ ว่าถีบตัวเองมาไกลถึงขนาดนี้แล้วอะ อัวไม่อยากให้ใครมาขุดคุ้ยอดีตของอัว และอัวก็กำลังมีหน้ามีตาในสังคมชั้นสูง ถ้าป้ารักอัวจริง ป้าก็ต้องเห็นแก่อนาคตอัวซิ
อัวบอกแล้วไงว่าเงินแค่นั้นไม่พอหรอก ป้าเป็นพ่อภาษาอะไรอะ สั่งลูกตัวเองยังสั่งไม่ได้เลย เงินทองก็ไม่มีทิ้งไว้ พออัวเดือดร้อน ก็ช่วยอะไรอัวไม่ได้อีก ทำไมอัวต้องเกิดมาซวยอย่างนี้ด้วยอะ ถ้าอัวเกิดเป็นลูกคนใหญ่คนโต ชีวิตอัวก็ไม่ต้องมาจมในคุกแบบนี้หรอก
เจ้าคือตัวการช่วยตอบคำถามฉันที
ทำไมเพิ่งกลับมาอาจูไหนรู้ว่าวันนี้จะซ้อมเสร็จเร็วไง
พอดีอ้วนทรามานะมา ป้าละมา
นอนพักอยู่ข้างบนไง
ป้า ป้านั่งนี่ก่อนนะ
อะไรของลือ
นั่งก่อนนั่งก่อนนะ
อะไรอะไรอาจู
ว่ามีอะไรจะให้มา โฉนดที่ดินบ้านสวนของอ้วนนะมา
โฉนดที่ดินบ้านสวนของลือ
บ้านที่ม้าไปอยู่ อัวเพิ่งใช้หนี้เขาหมด ตอนเนี้ย ทั้งบ้าน ทั้งที่ดิน เป็นของอัวแล้วนะม้า
อาจู แล้วเก่งจริงๆนะเนี่ยแล้วอายุเท่านี้นะนี่มีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเองได้แล้ว นี่แหละนะ ผลของความขยันขันแข็งแล้วก็รู้จักอบออม หมาบ้าภูมิใจในตัวหรือมากเลยนะอาจู
อัวให้มา
บ้านของลือแล้วเก็บไว้สิให้มาทำไม
บ้านหลังเนี้ย อัวตั้งใจสร้างให้ป้ากับม้าอยู่ด้วยกันตอนแก่ ป้ากับม้าเหนื่อยเพื่อพวกเรามาตลอดชีวิต ถึงเวลาจะได้พักสบายๆกันสักที
อาจู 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 อาจู
ม้าไม่ขี้แยสิครับม้า ไปนะ ถ้ามาว่างวันไหน มาไปโอนกับอัวนะ อัวจะโอนบ้านสวนให้เป็นชื่อม้า
ไม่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 แล้วไม่ต้องโอน ให้มากับปานะไปอาศัยอยู่เฉยๆก็ได้
ไม่ได้หรอกครับม้า มันเป็นความตั้งใจของอัว ก็อยากให้ป้ากับม้ามีสมบัติติดตัว อย่าให้ใคร มาเอาไปได้เหมือนร้านนี้เด็ดขาด
นี่นะ ถ้าป้าของลือรู้นะ ป้าต้องภูมิใจลือมากเลย
ไม่หรอกนะ
อาจู มามีความลับอย่างหนึ่งจะบอกให้ลือรู้ ลือคงไม่รู้ใช่ไหม ว่าร้านเนี้ยป้ายกให้ใคร
ก็ คง เฮียโจกับเฮียจิวละมั้งมา
ป้ายกให้หรือ
มาพูดถึงว่าดีใจหรือเปล่า
มาเห็นมากับตาตัวเองเลยนะ ไอ้เขียนไว้ตั้งหลายปีแล้ว อาจู ป้าน่ะรักลือนะ ถึงอีจะปากร้ายด่าว่าลือต่างๆนานานะ แต่ก็มีความยุติธรรมนะ อีรักแล้วก็ห่วงใยลือนะไม่น้อยไปกว่าพวกเฮียของลือเลยนะ ความจริงแล้วนะป้าน่ะ ห้ามไม่ให้บอกลือ เพราะ อีอาจจะต้องขายร้านนี้นะเพื่อเอาเงินไปช่วยอาจิว แต่ไม่อยากบอก เพราะมารู้ว่า หนังสือที่เขียนด้วยลายมือของป้าเนี่ยนะ มันมีค่า และก็มีความหมายกับเรือ มากกว่าทรัพย์สมบัติอะไรๆนะ
ก่อนดอกไม้ร่วงไปกลีบสุดท้ายร่วงโรย ช่วยเปิดใจ ให้กันสักครั้ง ก่อนที่จะสายไปอย่าปล่อยให้ความรักจาง ช่วยเปิดทางให้คำว่ารักสักครั้งจะได้ไหม
<laughs>
อัวขอโทษนะป้า ที่อัวเคยมีความคิดไม่ดีไม่ดีกับป้า วันนี้เป็นวันแรกในชีวิต ที่อัวรู้สึกว่า อัวไม่ใช่ลูกเฮงซวยของป้า
ไอ้จอ อาจิว ทำไมลือสองคนต้องทำอย่างนี้กับอั๊วด้วย